สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CORAZON นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม MLBB หรือว่า Mobile Legends นะครับผมอ่าวันนี้เราก็จะมาเล่นตัวละคร <laughs> ลิงนะครับผมหรือว่าซันนะครับหรือว่ามังมังกี้ก็ได้นะครับผมเรียกได้หลายแบบหรือว่าซุนหงอคงก็ได้นะครับผมเรียกแบบไหนก็ได้เนาะ โอเค นี่ก็เป็นตัวละครที่แบบ ผมไปเห็นคนจัดอันดับเขาบอกว่าอยู่ใน tier ที่ต่ำที่สุดเลยนะ อันนี้ผมก็จะเอามาลองใน rank ยี่สิบ ดาวนะครับผมของเทพสงครามเนาะ โอเค ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับผมนี่ก็เป็นเซตอุปกรณ์ที่ผมเล่นนะครับผมซึ่งช่วงเวลาที่ผม หายไปหลายวันทำไมไม่ลงคลิปอะไรแบบนี้นะครับผมผม ผมป่วยนะครับคนดูผมป่วยหนักมากนะเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ นะครับผมตอนนี้ก็ได้เวลามีเวลาลงคลิปก็จะมาอัดให้นะครับผมไอ้นี่เคยอัดไว้รอบหนึ่งนะไอ้คลิปนี้จะเป็นคลิปอัดไว้คลิปเก่านะครับผมโอเคครับใครที่เข้ามาแล้วฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมอ่าเสริมดวงกันนะครับผมซึ่งดวงไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ โอเคมาหน้าเลือกเกมเราก็ได้เลน อี เอ็กซ์ พี นะครับผมซึ่งผมจะเอาลิงเนี่ยไปเลนบนอยู่แล้วนะคนดูโอเค ไม่รู้ว่าเสียงเกมดังไหมมากไหมนะครับผมยังไงก็ฝากบอกด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยลดให้นะคนดูอ่า โอเคมา ลิงนี่แหละมาโอ้ยฉันเลือกไง ซัน
I've been waiting for too long.
<laughs> อย่างเหมือน โอเคไป เดี๋ยวเอาเป็นเซต item นี้แล้วกัน อ่าตามนี้นะครับผมเซต item โอเคไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับผมไป let's go เออไม่ไปหรอกเออแล้วก่อนที่เข้าไปดูฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะคนดู ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมหรือใครอยากให้เล่นตัวละครอะไรก็สามารถกดคอมเมนต์บอกกันมาได้นะพิมพ์บอกมาได้เลยนะครับผมอยากให้เล่นตัวละครอะไรเนาะเดี๋ยวผมจะมาอัดให้นะครับผมซึ่งผมก็บอกก่อนนะผมเป็นคนที่เล่นไม่เก่งนะครับผม เล่นไม่เก่งนะไม่เก่งแต่พอเล่นได้นะครับผมอัดเพื่อความเพื่อให้ดูเพื่อความสนุกสนานนะครับผมโอเคไป เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่า โอเคนี่ก็น่าเลือกตัวละครนะโอ้ยฝั่งเขานี่ตัวหนาๆแล้วผมเจออะไรไม่เจอมาโจยเจอมาเจอตัวบ้านี่
Hello.
<laughs> ดูทรงแล้วผมไม่น่าจะสู้มันได้นะครับผมซึ่งลิงเนี่ย รู้สึกว่าเป็น เป็นตัวที่ มันจะมีมันจะเป็นตัวเลดนะคุณดูซึ่งผมเล่นไม่เก่งด้วยนะครับตัวนี้แล้วไม่เล่นไม่เก่งสักตัวนะ <laughs> โอเคไปเราต้องพึ่งเพื่อนแล้วเกมนี้เราอย่าง่าวนะคนดูเราค่อยง่าวตอนที่แบบว่า เรามีของนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่าว่าเขาจะเล่นกันยังไงโอเค ทีมผมก็จะมีอาร์มอนกอกอส มิโนทอร์แล้วก็มีตัวยิงอะชื่ออะไรไม่รู้โอเคเข้ามาแล้วไป นี่ตีมันร่างปลอมของข้า โอ้ยตัวมันหนา สู้ยากมากเลยผมว่ามันตีเราเจ็บนะเนี่ย เดี๋ยวพามไปก่อนนะคุณหนูมันน่าจะเอาปูอยู่นะครับ โอเค เอ้ยเพื่อนจะบวกไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นโอเคไม่เป็นไรนะไปไม่น่าไม่น่าทันเอาปูดีกว่า เราเน้นฟาร์มไปนะผมว่าผมเน้นฟาร์มไปดีกว่าเพราะว่าผมสู้สู้ใครไม่ได้เลยนะ โอเคตีไป ไหนเขาอยู่ไหนแล้วอ๋อนี่ไงมานี่เอ้ยลองตีดูดิเอ้ย ปีบ้าผมขอโทษเอ้ยผิดสวนสวนจังหวะนี้สวนนี่ตีตีมาตัวจุ๊ย นี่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  อย่าไอ้ เอ้ยมันไม่มีอันตินี่ว่ามันโดนไม่ได้ตีนี่นี่ไง อุ้ยอยู่ๆก็ได้มาหนึ่งคิวนะครับผมโอเคสวยมาก แจ่มแมว โอเคถือว่าก็โอเคนะครับผมตอนนี้การเงินเราก็นำเขาแล้วนะ อืมอามอนมาล่างแล้วอามอนน่าจะบวกไหมจะบวกไหมเดี๋ยวผมล่อให้เขาน่าจะมาตีปูนะ อ่ามาจริงด้วย พุ่งไป เออมาตบใจอุ้ยเจ็บแล้วเนี่ยอุ้ยอามอนมาเร็ว น่าจะได้นะครับรอบนี้สวยครับ นี่เพื่อนเติมเกมดีมากเลยเฮ้ยเลนกลางมีบวกเดี๋ยวขอคลิปนิดนึง ไปดีไหมไม่ไปดีกว่านะครับผมไม่น่าจะบวกขนาดนั้นเฮ้ยแต่ต่อต่อมาเราต้องโซนให้เพื่อนนะ มามามาโซนให้เพื่อนไหมผมจะให้โอ้ยโอ้ยอ่ะอุ้ยหยอกเล่นนะครับ <laughs> ไม่เข้าไปหรอก เราเล่น safe safe เนาะผมเล่นตัวนี้ไม่ไม่ค่อยเป็นนะผมพยายามเล่น safe safe ไว้รอชัวร์ดีกว่านะคนดูดีกว่า ดีกว่าเอ้ยเน็ตเน็ตเน็ต What? What the เอ้ยเน็ตโปรแล้วมันเน็ตเป็นอะไรไป โอ้ยนึกว่าจะตายอยู่แล้ว ไม่ตายนะครับผมรอดนะครับโอเค อุ้ยนี่อุ้ยอุ้ยมันมันโดดเร็วมันโดดเร็วนี่มาโอ้โห โอ้โหไม่น่าไม่น่าสู้ได้ ไม่น่าไหว แต่จะเอาปลามาดินี่ไง ตีมันตีมันโอ้โห อุ้ยทำไมมันแรงกว่า ผมบอกว่าผมว่าแล้วมันสู้ยากมากเลยคนดู โอ้ยมันน่า พยายาม save ดีกว่าตัวผมสู้ยากมาก แล้ว skill ของฝั่งนู้นอ่ะ มันได้เปรียบผมด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามันรวบไปมันรวบไปโดนตัวปลอมผมมันก็กระโดดทุบได้นะคนดู โอ้โหโห อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ ฟาร์มไปนะ ตอนนี้อามอนน่าจะรู้แล้วนะว่าเขาอยู่ในป่าเรานะ ส่วนผมก็ไม่ง่าวเป้งนะไม่เอาเป้งไปหรอกโอเคเขาอยู่กลางครับตัวเลนบนมีบวกเรามาฟาร์มก่อน หาทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เงินนะครับหรือว่าก็แยกดันก็ได้นะ เราตัวเรามันไม่ผมในส่วนความคิดเห็นส่วนตัวผมมองไม่ค่อยมีประโยชน์นะ <laughs> มันไม่ค่อยมีประโยชน์อะในแพทนี้อะลิงมันเล่นยากอะ โอเคฟาร์มไป เขาไม่น่าปล่อยให้เราฟาร์มนะผมว่าเพราะว่าลิงมันดันป้อมไวนะครับ
กำลังไปยิงประตู
ตีมันลูกตีมัน โอเค
The wrong monkey.
เออ พอจะเอาโอ้ยมันกดเลยไอ้ไม่โดนนี่แน่ไอ้โอ้ย ผมก็โตพี่เบ้าใจเย็นมาดิอุ้ยได้นะครับผมทุก อันนี้อันติมาเอามันสวยครับ โอเคดีเพื่อนได้มานะ โอเคดันป้อมครับดันป้อมเห็นไหม ตัวลิงมันดีนะมันแยกดันป้อมได้นะครับผมแต่ต้นเกมแนะนำว่าให้ save save ไว้นะคนดู ฝั่งนู้นมีอัลฟามี
Monkey King's
อุ้ยโอเคป้อมใกล้แตกนะครับเข้ามาแล้ว โอ้ตอนนี้ฝั่งนู้นเขาเริ่มมาโซนต่อเนาะ ยังไง
Whoever wants to fight me, step right up.
ไม่เข้าไปนะอย่าเสี่ยงนะคนดู อันตรายเอ้ย อย่าทำกูอย่าทำกู ผมไม่ยุ่งกับพี่หรอกครับผมสู้พี่ไม่ได้ว้ายพี่บ้าวใจเย็น ไม่ยุ่งผมไม่ยุ่งผมไม่ยุ่ง อ่าผมไม่ยุ่งผมก็โตกับพี่ โอ้ยตอนนี้เพื่อนก็รอเสริมนะเพื่อนจะบอกไหม ไม่น่าไม่น่าเข้าไปนะครับจดเมื่อกี้อุ้ยเตะ ไม่เอาดีกว่า <laughs> เฮ้ยแต่เพื่อนได้สองไอ้นี้เข้าได้ไอ้นี้เข้าได้ เล่นไหมเล่นไหม มีคนจะเล่นบ้างเล่นต่อบ้าง ไม่มีใครเล่นต่อมันช่วยเอาต่อดีกว่านะครับคุณดู ผมว่าเขาน่าจะมาต่ออีกนะ คือได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้นะครับผมสวยงามเฮ้ยนี่ตีตัวใครเนี่ยเกนเจอร์ เกนเจอร์น่าจะสู้ได้นะครับเรามีนู่นด้วยเรามี เรามีเร่งตีไวด้วยเนาะโอเคแยกดันป้อมดันป้อมนะครับไม่ต้องทำอะไรมาก โอ้ยสกอร์ทีมก็ตอนนี้ห้าต่อสามก็ถือว่ามาดีนะโอ้ยป่ากับ mage เล่นดีมากนะครับ โอเคได้มาหนึ่งป้อมแล้วทำอะไรต่อก็ เดินแล้วก็แยกดันเหมือนเดิม ตัวผมไม่ต้องทำอะไรเยอะนะคนดู โอเค
I failed a friend once.
มีแกนเจอร์กับ
I won't again.
เวเซน่าอยู่นะครับ เราจะเราจะไม่ห้ามนะคนดูอันนี้ผมก็ยังไม่หายป่วยดีนะครับผม <coughs> เขาจะบวกไหมเฮ้ยบวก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 เดี๋ยวเรารอตัวหลัง ตัวหลังโดดมาแน่อัลฟาก็น่าจะโดดเฮ้ยไม่โดดว่ะเฮ้ยนี่แน่มาดู โดนโดน โอ้ยโอ้ยรอดไหมรอด โอเคเมื่อกี้ก็ตัดเขาไปได้หนึ่งนะเนี่ยเอาจังหวะที่ชัวร์นะครับผมเพราะว่าตัวลิงมันบางมากนะคนดูเราไม่ได้เน้นออกของถึก
I invented cloning.
ด้วยนะเกมนี้
Oh, nice and quiet.
โอเค มาไปกันต่อคนดู ตอนนี้สกอร์เราก็สองหนึ่งหกโอ้ถือว่าดีนะสกอร์ทีมแปดต่อสามนะครับผม อ่า ยังไงยังไง ป้อมเราก็ได้เปรียบอยู่นะ เราป้อมเราก็ไม่ได้แตกขนาดนั้นแต่เลนบนนู่นแตกจะถึงป้อมในแล้วนู่น ปีบาสู้ได้ไหมนี่ลองบวกดูไหม เขาเขายัง แต่ไม่เอานะดูเห็นร่างปลอมเราตี <laughs> เฮ้ยมาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาแล้วกูง่าวไงง่าวเข้าไปสวนนี่นี่ไงนี่นี่นี่มาดิมาดินี่ตีตีตีนี่ไง
Time for new
<laughs> มาดีมาดีมาดีคนเดียวไม่สู้เพื่อนมาแล้วเอาเรื่องหมาหมูแล้วชอบนักเลย <laughs> ไอ้นี้ก็เรียกลิงหมูนะคนดู <laughs> โอเคตอนนี้เราก็สู้เขาได้แล้วนะของเราก็น่าจะนำแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็สามคิวนะครับผม assist ห้านะโอ้ย เฮ้ยดับอะไรมันนี่ดีของทีที่ไอ้ขอโทษพี่พี่บงขอโทษ โอ้โหบงขอโทษพี่โอ้ยอันตีหลบก่อนนะคนดู แรงมากนะอย่าไปสู้เขานะ โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องพี่บ้าเอาเรื่อง โอ้ยแรงแรงอะ <laughs> เมื่อกี้ผมเห็นแกเจอร์ฟิกเกอร์นะ โอเค
Hey, yo, what's the holdup?
Hey yo what the hell sound เลนกลางมีไฟนะครับผมไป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 
Superb control!
อุ้ยสวยนะครับผม อุ้ยทีมเราเล่นดีทุกคนเลยนะยกเว้นตัวเรา <laughs> โอเคได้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  เล่นดีนะเนี่ยเกมนี้ จะพื้นดีมีแชมป์กับครึ่ง โอเคฟาร์มไปนะครับ
The Great Monkey King's no more.
ยังไงยังไง
I have found my purpose.
เลนกลางน่าจะมีประเด็นอีกแน่เลยอันนี้เราแยกดันไปเลยนะคุณดูตัวเราตัวละครของเราแยกดันได้ดีมากนะ เดี๋ยวผมแยกดันดีกว่า เฮ้ยมันจะมานี่ปะเนี่ย เฮ้ยยังคนเขายังอยู่เลนกลาง กลางไหมหรือว่าแยกมานี่ อ่าว่าแล้วต้องแยกมันแยกมานี่นะครับ เฮ้ยแต่กลางโล่งนะเนี่ย
As stubborn as the mountain that bore me.
กลางโล่งนี่เราก็แยกดันกลางก็ตีไป ตีไปซอยซอยนี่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 ป้อมแตกนะครับผม เกนเจอร์น่าสนใจนะแต่อย่าเข้าไปยุ่งดีกว่านะมันแรงนะครับตัวเกนเจอร์เราแยกดันเนาะหน้าที่ของเรามีอะไรแยกดันอย่างเดียว
Show me a real champ.
คนไม่ฟาร์มฟาร์มฟาร์มป้อม <laughs> ฟาร์มคนไม่ได้นะคนดูฝั่งนู้นมีแต่ตัวหนาๆแม่งเอ้ย เอาฟ้าอะไรแบบเนี้ยไอตัวกระโดดทุบอะไม่รู้ว่าชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้เนี่ย โอเคไปตีไป
Whoever wants to fight me,
ฟาร์มนะ ทำเลนไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้หลอดก็เกิดแล้วเนาะ
step right up.
เขาน่าจะมาโซนหลอดแน่เลยผมว่าโอเคอยู่กลางเนาะ โอเค support ก็บอกว่าให้เราตีหลอดเนาะคนดูไม่ตีครับผมจะแยกดันครับตีไปเลยเพื่อนเดี๋ยวผมดักตบให้
This is the
ไอ้หยอกเล่นมาช่วยตีแล้วครับ ตีคนนะครับผมไม่ใช่ตีหลอดมานี่ดิไอ้ขอโทษครับปี
ผมขอโทษพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่
โอ้โหเกือบเกือบเกือบผิด โอเคตีไปนี่เนี่ยมานี่ดิเออแตกหนึ่ง ยังไงเวทเนาะมานี่ดิขอขอทุบหน่อยนี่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  <laughs> อีกตัวดิอีกตัวนึงโอ้โหไม่ได้นะครับผม อุ้ยเราเรงนะเนี่ยสกอร์เราสี่หนึ่งหกนะครับผม support เป็นหนึ่งตัวนะ อุ้ยตัว ก็แรงเหมือนกันนะลิงนะมันก็มันก็น่าเล่นแหละเนาะ แต่ว่าว้าย แต่มันยังมองยังไงมันก็ไม่เหมาะกับเพจนี้นะผมว่า อันนี้ความที่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมคนดูอย่าด่าผมนะ ด่าด่าผมมันด่ากลับ <laughs> ไอ้หยอกเล่นโอเคเอ้ยแฟนกันเอาตีนี่กระโดดเข้ามาทุบแม่งเลย ขี้แตกไปดิ คือยังไงจะจบเลยไหมเพื่อนน่าจะจบได้ไอ้ว้ายอย่าอย่าโอ้ป้อมยิงเรานะ เดี๋ยวคลิปคลิปเข้าน่าจะจบได้นะครับ โอเค ฟาร์มไปฟาร์มไป ไม่ต้องรีบนะเพราะทีมเราตอนนี้สกอร์ก็นำค่าเงินก็นำนะครับผมแล้วเพื่อนในทีมเล่นดีมากด้วย อืมก็เป็นอะไรที่มันมันดีนะที่มาโซโล่และสุ่มเจอเพื่อนดีๆแบบนี้นะครับส่วนมากผมเจอแต่เมี่ยงปลาเมี่ยงปลาเออไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่แหละเออเจอพวกเจอเมี่ยงปลาเมี่ยงปลานี่ผมไม่ชอบเลยนี่ โอ้ยโอ้โห เร่งชิบหาย
Don't get cold feet.
เราไปเล่นสายเวทปะหน้า โอเค ทำเล่นไปนะ เฮ้ย เดี๋ยวไปทำเลนบนต่อนะครับ เนี่ยตัวมันหนีง่ายนะคนดูหนีง่าย
These brats better watch out on my turf.
แล้วก็ หลอกล่อได้ดีถ้าอยู่ในมือคนเล่นเป็นผมเคยเจอลิงคนเล่นเป็นนะผมโคตรปวดหัวเลยผมตามไม่ถูกกันไหนตัวปลอมตัวจริงแต่ตอนนี้สังเกตง่ายนะครับตัวปลอมตอนนั้นผมยังสังเกตไม่ได้นะตัวปลอมตัวเป็นตัวจริงจะมีหลอด อี พี นะครับผม บวกอันติไป บาไปวันนี้โอ้ยไอ้ทำไมมาหาตัวไอ้ไอ้ปีปีไอ้อุ้ยเกือบตายพี่พี่สาวพี่สาวใจเย็นพี่สาวพี่สาวเวสนาใจเย็นพี่ผมหยอกเล่นมานี่ดีกันนี่ไอ้โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหไอ้ เรียบร้อยเรียบร้อยกี่แตกกี่แตก โอ้ย เพื่อนจบได้ไหมอะเพื่อนน่าจะจบได้นะผมว่า จบได้หรือเปล่าจบได้หรือเปล่า ไม่น่าจบนะคุณดู จบไหมว่าจบไหมว่า เราเกิดทันไหมเนี่ย เราจะเกิดทันไหม เกิดทันหรือเปล่า เราเกิดทันไหมเกิดทันหรือเปล่า <laughs> เคยฟังไหมเหมือนเหมือนคนดูเคยดูอะไรเกมพันหน้าหรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าทำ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  ทำทำ โอเคไป รอบนี้ผมว่าได้หลอดอีกตัวหนึ่งน่าจบได้แล้วนะคนดู อย่าไปยื้อนานมากนะคนดูยื้อนานมากมีโอกาสพลิกได้นะผม โอเคเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้ดิไว้ไว้ไว้ พี่เมื่อกี้เข้าไปผมโดนคนเดียวเลยพี่ โอ้ยอะไรนี่อะไรนี่ จัดการเพื่อน สวยครับโอเค เกมนี้ก็จบโดยที่ไม่มีเรานะคุณดูไม่เป็นไรนะครับผมเฮ้ยสกอร์เราก็ถือไม่ไม่ได้แย่นะแต่ถ้าไม่ไม่ไม่นับ support เราก็น่าจะที่โหลนะครับ <laughs> โอเค เกมนี้ก็เก็บชัยชนะมาได้นะผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับลิงมังกี้หรือว่าซันนะครับตัวละครนี้นะครับผมคนดูถูกใจกันไหมหรือว่าคลิปหน้าอยากให้เล่นตัวละครอะไร ตัวละครอะไรคนดูสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมผมจะมาเล่นให้นะถ้าผมมีนะครับโอเคไป อู้เกมนี้ก็สกอร์ก็ แปดจุดศูนย์ ก็ใช้ได้อยู่นะ นี่เห็นไหมผมบอกแล้วถ้าไม่นับ support โรที่โหล <laughs> เอาไว้นับ support เราก็ที่โหลนะคุณดูโอเค อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นตัวละครอะไรเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย